โอ้โห อย่างว่าวเลย เกินไป โอเคครับ คิงมา ห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาท โอเค โอเคแล้ว โอเค
ต้องมึงนั่งคนเดียวกินข้าวคนเดียวไปตลาดคนเดียวนอนกอดเจ้าของให้ชินอาจสิหลับบ่ค่อยสนิทใจภาวะยามเดึกเดึกดื่นดื่นตื่นแต่เช้าพักที่นอนเอาเอง
กราบสวัสดีพี่น้องสายชิวทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับพบกับผมนายแซบนะครับผมวันนี้นะครับ ผมนะครับพาทุกคนนะครับมารู้จักกับเกม Egypt Book of Mystery นะครับผม ไม่รู้นะครับอ่านถูกหรือเปล่านะครับผมก็เรียกง่ายๆว่าเกม Egypt แล้วกันนะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะลองมาเล่นให้ดูนะครับว่าเกมนี้ครับเวลาเล่นเนี่ยเล่นยังไงนะครับผมทำยังไงนะครับผมถึงจะบวกถึงจะแตกนะครับผม เนาะเอาจริงมันก็ขึ้นอยู่กับหลายอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเวลาในการเล่นนะครับผมแล้วก็ การปรับ bet นะครับผม เนาะแล้วก็ช่วงช่วงเวลาเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับวันไหนเล่นไม่แตกก็อย่าไปฝืนมันนะครับผมเนาะโอเควันนี้จะลองมาเล่นให้ดูกันนะครับผมโอเค เริ่มแรกครับผม ผมขอซื้อ free spin ก่อนแล้วกันนะครับผมเปิดไปเปิดหัวไปก่อนนะครับ bet สองบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไปครับ อ่า ตรงนี้นะครับผม ส่วนใหญ่ที่ผมเล่นเกมอียิปต์เนี่ยผมจะเรียกไอตัวหมุนสิบรอบนะครับแล้วก็ คูณสิบห้านะไอคูณห้านะครับเริ่มต้นที่คูณห้าหมุนอยู่ที่สิบรอบนะครับผมโอเคถ้ามันเจ๊งนะครับผมก็ น่าจะแบบว่ามีแบบถ้ามันเจ๊งอ่ะเอาง่ายๆถ้ามันเจ๊งก็คือ เราก็จะกลับไปหมุนนะครับ ไปหมุนปกติเลยนะครับผมหรือว่าถ้ามัน พอได้นะครับผมก็ อาจจะมีการซื้อ free spin เพิ่มนะครับผมเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงก่อนนะครับผม โอเคแต่ผมดูเหมือนว่ามันจะเจ๊งนะเพราะว่ามันได้แค่สองบาทนะครับผม เอาจริงเกมนี้ถ้ามันเข้ามันคือมันเข้าเยอะมากมากนะครับจริงๆนะครับโอเคครับ มาแล้วครับสิบห้าบาท โอเคครับสี่สิบสี่บาทโอเค มาอีกสวยงามครับผม เจ็ดสิบเจ็ดบาทแล้วนะโอเคยังมาเรื่อยๆนะ โอเคแปดสิบหกบาทครับ โอเคครับหนึ่งร้อยหกสิบสี่บาทโอเคตอนเมื่อกี้เราเราเกือบเจ๊งแล้วนะแต่ว่า ก็คือยังไม่เจ๊งนะครับผมก็บวกกำไรมาสิบสี่บาทโอเคก็ถือว่ายังได้กำไรไม่เป็นไร เราไม่เจ๊งก็ดีแล้วนะครับ โอเคก็ เหลือแค่รอบสุดท้ายอ่ะ ยังมีอยู่นะ โอเคไม่เข้าแล้วครับก็ได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบหกบาทนะครับผมโอเคอยู่นะครับผม ก็ ไม่ขาดทุนเอาง่ายๆอ่ะถ้าไม่ขาดทุนก็คือว่าดีแล้วนะครับผมว่าไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองมาหมุนปกติดูก่อนนะครับเดี๋ยวเรา จะอาจจะซื้อ free spin อีกรอบนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม อ่าโอเคครับผมผมลืมบอกว่าผมกดเทอร์โบด้วยนะครับผมอ่าไม่ได้หมุนเป็นปกตินะก็คือกดเทอร์โบไปด้วยนะครับผม โอเคครับ ก็ เราจะมาซื้อ free spin กันอีกรอบนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ไปครับน่าจะได้ห้าขอค่าตัว คือแบบโคตรสวยเลยนะ จริงๆถ้ามันเข้าทุกทุกแถวนี่คือแบบโอ้โหแบบโอ้ my god มากนะเมื่อกี้ โอเคครับ เอาไงดี คือผมจะเลือกสองอันนะอันกลางหรือว่าอะไรดีอันไหนดีสิบสองหรือว่าหกดี นะครับ เอาเป็นสิบสองแล้วกันนะครับ ก็คือเดี๋ยวยังไม่เสี่ยงยังไม่เสี่ยงนะครับเพราะว่ารอบแรกมันไม่ค่อยโอเคนะ ก็เลยยังไม่กล้าเสี่ยงด้วยแหละ นะครับ โอเคเก้าบาทนะครับผม ก็ผมอาจจะเป็นจริงๆอ่ะผมชอบเล่นแบบว่า ซื้อ free spin นะครับผมแล้วก็ อาจจะมีการหมุนทิ้งนะครับผมได้ก็คือกำไรเพิ่มเติมนะครับผมก็คือโบนัสเพิ่มเติมนะครับแต่ถ้ามันไม่ได้นะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะมาซื้อ free spin นะครับก็คือจุดมุ่งหมายของเราคือจะซื้อ free spin นั่นเองนะครับผมแต่เราแค่หาจังหวะครับผมหาจังหวะแล้วก็โอกาสนะครับผมจังหวะมองยังไงนะครับผม โอเคยี่สิบเก้าบาทนะครับสำหรับผมนะครับผม ผมมองว่า ถ้าหมุนนะครับผม ไป เล่นปกติอะครับหมุนปกตินะครับผมแล้วก็ จนมันเข้านะครับผมแล้วก็หมุนอีกรอบหนึ่งถ้ามันไม่เข้านะผมก็จะซื้อ free spin นะครับผม จริงมันมีวิธีการดูหลายอย่างนะครับผมมันก็เป็นขึ้นอยู่กับความเชื่อของคนด้วยแหละนะครับผม ก็คือผมเล่นมาบ่อยก็โอเคครับหกบาทก็คือผมเล่นมาบ่อยนะครับผมก็ รู้สึกว่าเออมันโอเคนะครับผม โอเควายมาเยอะมากตอนนี้หนึ่งร้อยหกสิบสี่บาทโอเคครับสุดยอดนะครับเราเริ่มได้กำไรแล้วตอนนี้ นะครับผม โอเคมาเรื่อยๆเลยโอ้สุดยอดนะครับ โอเคครับยี่สิบสี่บาทมาอีกไหมโอเคไม่มาละ ไม่เป็นไรเราได้มาทั้งหมดสามร้อยหกสิบเจ็ดบาทนะครับ จากการซื้อ free spin หนึ่งร้อยห้าสิบบาทโอเคมันอาจจะไม่ได้เข้าเยอะเวอร์เวอร์เวอร์นะครับเวอร์วังนะครับก็คือ ก็คือเอาง่ายๆนะครับเล่นกับผมนะครับผมอาจจะไม่ไม่บวกเวอร์นะครับผมคือผมจะสอนสำหรับคนที่เล่นทุนน้อยหรือว่า ค่อยๆเล่นนะครับผมคือแบบว่า ไม่ได้แบบ bet ที่สิบ สามสิบนะครับผมก็คือ bet สองบาทสี่บาทนะครับผมอย่างมากก็สิบบาทนะครับผม อ่า อันนี้เดี๋ยวผมจะหมุนธรรมดาก่อนนะครับผม โอเค แล้วก็สำหรับใครที่สนใจสูตรสแกนสล็อตนะครับหรือสูตรบาคาร่านะครับผมก็ลอง add ไปสอบถามกันได้ที่ แอท บี จี วี สอง นะครับผมช่วงนี้นะครับ ทางเว็บมีโปรโมชั่นแจกด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับผม เข้าไปรับโปรโมชั่นดีๆกันด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบโปรโมชั่นนะครับผมหรือคนที่ไม่อยากได้โปรโมชั่นก็มีเหมือนกันนะครับผมลอง add ไปสอบถามได้ที่ แอท บี จี วี สอง นะครับผม อ่า ไปครับเรื่อยๆครับ ก็สำหรับใครนะครับผมที่ดู ผมอยู่นะครับในตอนนี้ก็อยากเอาเทคนิคไปใช้นะครับผมก็เราเอาไปใช้ได้นะครับผมผมอาจจะไม่ได้มีเทคนิคที่มันแบบเหมือนคนอื่นนะครับผมแต่ว่าก็คือจะสอนเท่าที่ผมรู้แล้วกันนะครับผมแล้วก็ สำหรับคนทุนน้อยนะครับผมดูช่องผมได้เลยนะครับผมเพราะว่า ผมจะไม่ค่อยเล่นทุนเยอะนะครับผมอาจจะบวกไม่เยอะแต่ก็คือเน้นได้กำไรแน่ๆชัวร์ๆนะครับผมก็คือถ้าเล่นตามผมอะได้แน่นอนนะครับผม คนที่เล่นไม่ได้นะครับก็คืออาจจะได้แล้วนะครับแล้วก็ไม่พอนะครับเพิ่มเบ็ดหมุนเล่นหรือไปเล่นอย่างอื่นนะครับอันเนี้ยยังไงคุณก็เสียนะครับผม อ่า ถ้าอย่างเงี้ยคือคุณจะมาโวยวายอ่ะ มันไม่ใช่นะครับผมมันขึ้นอยู่กับ ความเขาเรียกว่าอะไรความพอประมาณของคนคนหนึ่งอะครับผมนะ อย่างผมมาเล่นแล้วพอแน่นอนนะครับผมนอกจากจะทำเพื่อคนดูเนี่ย ถ้าคนดูอยากแบบได้เยอะๆนะครับผมผมก็จะเล่นให้นะครับผม อ่า โอเคครับ ก็ ไม่รีบนะครับ ค่อยๆไปนะครับผม ใครอยากลองกดเทอร์โบแบบผมก็ได้นะครับผม เอาจริงผมคิดว่ามันเข้าดีนะ ในความคิดส่วนตัวผมนะผมคิดว่ามันดีนะผมแต่มันก็ขึ้นอยู่กับเกมแล้วก็เวลาในแต่ละช่วงด้วยนะครับว่าเวลานั้นเกมไหนดีเวลานั้นเกมไหนไม่ดีนะครับผม ก็เดี๋ยวผมปรับเป็นเบ็ดสี่บาทแล้วก็ซื้อสามร้อยนะครับผม ลองดูกันครับ สามร้อยนะ รอบนี้ขึ้นมาขยับขึ้นมาสามร้อยแล้วนะครับผม ผมจะเลือกเป็นตัว ห้านะครับผมหมุนห้าครั้งคูณสิบนะครับผม อ่า ผมจะลองขยับมาดูนะครับผม เพราะว่าดูแล้วมันน่าจะโอเคแล้วแหละโอเคครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาท น่าจะถึงช่วงที่ว่าเริ่มพีคแล้วนะสำหรับผมผมคิดว่ามันน่าจะเข้าแล้วแหละ ลองมาเสี่ยงกันแล้วกัน อ่าว้าวครับผม อ่ะโอเคสิบเก้าบาทครับ สิบมา สามสิบแปดบาทโอเคครับ ขาดอีกห้าสิบบาทอะ ต้องได้แล้วนะครับผม เรื่องไงขอได้ทุนคืนก่อนตอนเนี้ยโหว้าว โอเค อืม โอ้โห โหรอบนี้เจ๊งนะครับ สองร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับเราซื้อ free spin มาอยู่ที่ สามร้อยใช่ไหมอ่าสามร้อยไม่เป็นไรครับ เรายังไม่ขาดทุน เดี๋ยวเราไปต่อนะครับผม เดี๋ยวผมขอดูจังหวะก่อนนะครับโอเคตอนนี้ยังได้อยู่นะเจ็ดบาทนะครับผมวายมาอีกโอ้โหวายมาแต่มันไม่ได้อะคือผมเสียดายตรงนี้นะครับ ไปต่อครับสามร้อยบาท อ่า โอเคครับสี่ตัวไม่เป็นไร จะสี่ตัวหรือห้าตัวก็ผมไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสนะครับผม นะ โอเคมาต่อครับที่เดิมนะครับผม จริงๆได้ scatter เยอะในความคิดผมนะเกมมันไม่ค่อยลงให้นะครับผมสี่ตัวดีแล้วนะครับ โอเคว้าวครับว้าวรอบแรกรอบแรกว้าวเลยนะครับ โอ้โหว้าวครับ ว้าวไหม ว้าวอ่ะคือดูดิว้าวกี่รอบแล้ววะโอ้โหอย่างว้าวเลยเกินไป โอเคครับคิงมาห้าร้อยเจ็ดสิบหกบาทโอเคโอเคแล้วโอเคได้แล้วครับสวยงามมาก นึกว่าจะเจ๊งนะเอ้ยเจ็ดสิบบาทมาอีกเอ้ยมาอีกโอเคแปดสิบหกบาทคูณสิบสามแล้วนะโอ้โหไม่มาต่อเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มาต่อไม่เป็นไรครับ โอเคเราได้มาเจ็ดร้อยสามสิบสองบาทนะ ผมฝากมาอยู่ที่สองร้อยบาทใช่ไหม เอ้ผมฝากมาอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับผม โอเคเลยได้มาเจ็ดร้อยสามสิบสองบาทแปดสิบสตางค์นะครับผมโอเค สองร้อยบวกมาแปดร้อยนะก็ประมาณหกร้อยกว่าบาทนะครับหกร้อยสิบห้าบาทนะครับโอเคได้พอใช้ครับหนึ่งวันนะครับตอนนี้ผมว่าพอใช้แล้วแหละครับพอครับได้แค่นี้ก็พอครับผมนะไม่ต้องไปเอาเยอะอะไรมากนะครับผมถ้าเสียนะครับจะมาโวยไม่ได้นะครับผมเนาะก็ใครสนใจสูตรสแกนสล็อตและสูตรบาคาร่าก็ลอง add ไปสอบถามได้ที่ แอท บี จี วี สอง นะครับผมแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามนะครับผมแล้วก็กด กดไลค์นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับผมเนาะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
Oh my God. Oh my God, I'm a beast.